สำหรับเข้าห้องมานะคะ ก็คือเหมือนแบบเป็นที่นั่งเล่นทางด้านขวามือ แล้วก็จะมีถ้วยโถจานชามนะคะ เป็นเซตแบบนี้เลยน่ารักมากเลย แล้วก็ยังมีพวก soft drink แล้วก็ขนม พวกนี้คือเขาบอกว่าทานได้หมดนะ นี่เป็นผลไม้ต่างๆ ก็จะมีน้ำสี่ขวด ก็จะมีน้ำผลไม้นะคะ แล้วก็น้ำหวานเนาะ อันเนี้ยคือทางพนักงานบอกว่าสามารถทานได้เลย ก็จากตรงนี้ไปค่ะก็จะมีเป็น outdoor บรรยากาศดีมากค่ะทุกคนนี่ แล้วก็จะมีสระว่ายน้ำนี่สระว่ายน้ำชิลๆเก๋ๆ ก็จะมี daybed ตรงนี้นะคะ ก็มาทางซ้ายพอมองเข้ามาก็จะมีเตียงค่ะ ตัวนี้น่าจะเป็น king size เนาะแล้วก็จะมีโซฟาที่ปลายเตียงด้วย รวมทั้งทีวีนี่เนาะทีวีก็จะแอบอยู่ตรงนี้นะคะ ส่วนผ้าม่านอะเราจะมีสองส่วนก็คือมีแบบโปร่งแสงแล้วก็เป็นแบบทึบเนาะก็ประตูเขาจะเป็นเหมือนสามบานพับนะคะ แบบดีมากเลยเปิดออกมาได้เต็มเนาะก็จะมีโซฟาตรงนี้คือใครมีลูกๆหลานๆนะคะ น้องๆหรือว่าแบบมากับเพื่อนสามคนสี่คนอะไรเงี้ย ก็สามารถใช้ตรงนี้เป็นที่นอนได้ก็อันนี้เป็นต้นคริสต์มาสค่ะ นี่แล้วก็พอหมุนมาอ่ะดูตรงนี้ก่อน ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะด้านหลังนะคะ จะมีโทรศัพท์ แล้วก็อันนั้นน่าจะเป็นโคมไฟน่ารัก cute ๆแล้วก็จะมีลิ้นชักเนาะ แล้วก็จะมีเก้าอี้ค่ะหลังจากประตูตรงนี้เนาะ เราก็จะเขาก็จะมีเก้าอี้ให้ใส่รองเท้านะคะ แล้วก็จะมีตู้ด้านหลัง เพื่อใน facility เยอะมาก แล้วก็มีกระเป๋าให้ด้วยนะคะ อันนี้น่าจะเป็น เจ ดับเบิลยู Anderson นะคะ ใช้ในเอ่อภายในรีสอร์ทหรือว่าโรงแรมได้เนาะ อันนี้ไม่ต้องตกใจค่ะ เป็นไม้เคาะฝุ่นนั่นเอง แบบเผื่อมีฝุ่นมียุงอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถเคาะได้นะคะ ต่อมาก็จะเป็นห้องน้ำค่ะทุกคน ห้องน้ำอันนี้ก็จะเป็นตัวโต๊ะเครื่องแป้งเนาะ แล้วก็ในกล่องอันนี้นะคะ จะเป็นตัว dry ค่ะ นี่ค่ะ เป็น dry สีดำนะคะ ผ่านไป ก็วนมาค่ะ อันนี้เป็นห้องอาบน้ำมีตัว shower แล้วก็ rain shower ด้านบนนะคะ จะมีตัว body wash lemon grass แล้วก็จะมี lemon grass เหมือนกัน อันนี้จะเป็น conditioner shampoo อันนี้ก็จะเป็น all in one เลยที่สามารถใช้ได้ ก็ออกมานะคะจากห้องน้ำก็จะเป็นนี่ค่ะ อ่างล้างหน้า His and Her เขาก็จะมีตัวนี้เป็นสบู่ล้างมือค่ะ มีแก้ว มีอ่า Amenity Kits อันนี้เป็น toothbrush นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น body lotion ค่ะ ของวัน Navana เลยเนาะสองเซตเนาะสำหรับสองท่าน ก็จะมี cotton bud ก็ตัว shower cap แล้วก็ sanitary bag นะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้ ประมาณนี้ แล้วพอออกมาอีกด้านหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นตัว closet นะคะ ก็จะมีตัว bathrobe ให้ สอง ชุดนะคะ เพราะว่ามา สองท่าน แล้วก็จะมีไม้แขวนเสื้อให้ค่ะ hanging เป็น สาม ชิ้น แล้วก็จะมีร่มให้ด้วย โอ้ยน่ารัก ร่มน่ารักมากทุกคน สามารถเอาไปใช้ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น towel นะคะ เช็ดตัว เช็ดผม แล้วก็ด้านล่างนะคะ ก็จะมีถุง laundry เนาะ laundry bag slipper ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ แบบนี้ให้มา สอง ชุดเนาะ ก็จะมี slipper แบบนี้ด้วย นี่เดี๋ยวเราเอาให้มาให้ดู เป็น Easy Day นี่น่ารักกริบ ก็แสดงว่าเราก็จะมี slipper สองเซตนั่นเอง ก็คือเป็น slipper ในห้องนะคะ กับ outdoor slippers นะคะ ที่เขาจัดให้เนาะ ก็ต่อมาเป็นห้องอาบน้ำอ่าห้องน้ำค่ะอันนี้จะเป็นห้องน้ำนะคะ ก็คือจะมีโถสุขภัณฑ์นี้ ตรงนี้มาถึงไฮไลท์ค่ะ เป็น bathtub นะคะ ดูแบบใหญ่มาก อันนี้คือแบบนอนแช่ได้ยาวๆ นอนได้สองคนเลย เขาก็จะมีตัวรองคอให้ด้วย เผื่อเราอยากจะดูวิวเนาะ แบบแช่ก็สามารถเปิดได้ ก็ปิดได้นะคะ